ผู้ชายเนี่ยนะคะ เวลาที่โดนเตะไข่เนี่ยค่ะ มันเจ็บมากเหมือนที่เห็นในหนังไหมคะ หรือว่าในหนังเนี่ยเขาทำให้มันดูเวอร์เฉย ๆ
<laughs>
<chuckles>
เตะไข่นี่ ไข่นี่เป็นศูนย์รวมประสาท ดังนั้นการเตะไข่เนี่ย
ค่ะ
หน้ามืดเป็นลมล้มลงได้ เป็นการ
<chuckles>
เทคนิคการต่อสู้นะคะ
ค่ะ
ที่แนะนำฝ่ายหญิงนะคะ ว่าถ้าเกิดถูกข่มขืนให้บีบไข่บิด
อา
โอ้ นี่เป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะคะ โดยเฉพาะบิดไข่ อันนี้ก็หน้าเขียวทันทีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เจ็บปวดจนไม่สามารถจะวิ่งตามเราได้นะคะ แต่บางทีผู้หญิงที่ไม่มีประสบการณ์ก็อย่าไปบิดไข่เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าถึงขั้นนั้นแล้วก็อันตรายแล้วนะคะ เราพยายามหนีก่อน ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจะดีกว่า อย่าพาตัวให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องของการเที่ยวกลางคืน หรือการดื่มเหล้าจนเมานะคะ ซึ่ง
อืม
ตอนตรงนี้เราเจอเรื่องของคดีข่มขืนนะคะ ก็คือไปสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมา แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ชายที่รู้จักกันในบาร์กับนะคะ อันนี้ก็อันตรายมากนะสรุปว่าอย่าปล่อยตนเองอยู่สถานการณ์เช่นนั้น
อืม
ส่วนการบิดไข่เตะไข่ อันนี้เป็นเทคนิคการต่อสู้เลย <laughs> น้องต่างต้องเห็น เวลา
<chuckles>
เวลาฝ่ายชายเข้ามาล็อกคอ แก้ยังไงเขาก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเตะไข่นั่นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่เตะเป็นทุกคนนะ ไปยั่วยุอีกฝ่ายเจ็บปวดก็อาจจะ
<chuckles>
เกิดอันตรายมากขึ้น สรุปว่าผู้หญิงที่จะต่อสู้ป้องกันตัวต้องฝึกต้องหัด แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นและไม่ได้ฝึกก็อย่าไปคิดนะคะ
ค่ะ
หนีก่อน วิ่งก่อน โกยก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร